ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงรถรางที่ไม่เคยเงียบ เด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่าแอน เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ และทำงานในบริษัทที่มีเพื่อนร่วมงานหลากหลายคน แอนเป็นคนอบอุ่นและใจกว้าง เธอมักยิ้มให้กับทุกคน แต่ภายในหัวใจของเธอกลับมีความเหงาที่ซ่อนอยู่มาเป็นเวลานาน แอนมีเพื่อนสนิทชื่อต้น ทั้งสองรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย ต้นเป็นคนขยัน จริงจัง แต่มีหัวใจอบอุ่น แอนกับต้นเริ่มมีความผูกพันลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง แอนรู้สึกว่าหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรักต่อเขา และเธอหวังว่าเขาจะตอบกลับความรักของเธอเช่นกัน แต่ความจริงไม่ง่ายดังที่คิด ต้นมีภาระมากมาย ต้องดูแลครอบครัว และแม้เขาจะชอบแอน แต่เขาก็ไม่สามารถมอบความรักให้เต็มที่เหมือนที่เธอหวัง แอนเริ่มรู้สึกเจ็บปวด ความคาดหวังทำให้เธอทุกข์ใจ และในวันหนึ่ง เธอเดินผ่านถนนที่คับคั่งด้วยผู้คน เธอเห็นผู้คนแต่ละคนกำลังรีบเร่งไปกับชีวิตของตนเอง ทุกคนมีเรื่องราวของตนเอง แอนเริ่มตระหนักว่า การพยายามรั้งต้นไว้ให้รักเหมือนใจเธอ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ความรักไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่คือการเห็นคุณค่าของอีกฝ่ายอย่างที่เขาเป็น เธอนั่งบนม้านั่งในสวนสาธารณะกลางเมือง หายใจเข้าออกลึกๆ และเริ่มค่อยๆ ปล่อยความคาดหวังนั้นออกไป แอนตระหนักว่า แม้ต้นจะไม่สามารถอยู่ข้างเธออย่างเต็มใจ แต่ความรักที่เธอมีให้เขาไม่สูญเปล่า เพราะมันสอนให้เธอรู้จักหัวใจของตัวเอง เธอได้เรียนรู้ที่จะรักโดยไม่ยึดติด ไม่คาดหวัง ไม่รั้งใครไว้ด้วยความกลัว เธอเห็นว่าการปล่อยวางไม่ใช่การหมดรัก แต่คือการให้ความรักนั้นเป็นไปอย่างอิสระ พร้อมกับการรักษาความสงบของหัวใจตัวเองไว้ แอนเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆ รอบตัว ผู้คนที่เดินผ่าน เธอยิ้มให้กับเด็กที่กำลังเล่นกับลูกบอล เธอทักทายผู้สูงอายุที่นั่งพักใต้ร่มไม้ แอนเริ่มเข้าใจว่า ความรักไม่ได้จำกัดอยู่ที่คนสองคนเสมอไป แต่คือความรู้สึกอบอุ่นที่เรามอบให้กับทุกชีวิตรอบตัว และในขณะที่แอนปล่อยวางความเจ็บปวดและความหวัง เธอเริ่มรู้สึกว่าหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสงบและความสุขที่ไม่ต้องอาศัยใครอีกต่อไป ต้นเองสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวแอน เขาเห็นเธอยิ้มอย่างสงบและเป็นตัวของตัวเอง เขาเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอยู่ด้วยกัน แต่ขึ้นอยู่กับที่หัวใจทั้งสองเติบโตและอ่อนโยน แม้เส้นทางของเขาและแอนจะไม่เหมือนเดิม แต่ทั้งคู่รู้ว่าความรักครั้งนี้เคยงดงาม และบทเรียนจากมันจะอยู่กับพวกเขาตลอดไป แอนยังคงเดินผ่านเมืองใหญ่ที่วุ่นวาย ผู้คนมากมายยังคงรีบเร่งไปตามชีวิตของแต่ละคน แต่หัวใจของเธอสงบและแข็งแรง เธอรู้แล้วว่า การรักใครไม่จำเป็นต้องทุกข์ และการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าหมดรัก แต่คือการให้ความรักนั้นเป็นไปอย่างอิสระ พร้อมกับการรักษาความสงบและความสุขของหัวใจตัวเองไว้ แอนมองแสงไฟที่สะท้อนบนถนน เธอยิ้มให้กับชีวิตและความรักที่เคยเกิดขึ้น เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความรักของเธอและบทเรียนที่เธอได้รับจะอยู่กับเธอตลอดไป และทำให้หัวใจของเธออ่อนโยนมากขึ้น เต็มไปด้วยความเมตตา และพร้อมที่จะรักตัวเองและผู้อื่นโดยไม่ทุกข์อีกต่อไป แอนเดินต่อไปบนถนนที่คับคั่ง รู้สึกถึงสายลมเบาๆที่พัดผ่านตัว เธอรู้ว่าแม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่หัวใจที่อ่อนโยนและรักโดยไม่ยึดติดนั้นทำให้เธอเป็นอิสระอย่างแท้จริง และทุกก้าวที่เธอเดินไปคือการเติบโตของหัวใจ การปล่อยวางความรักไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความเข้มแข็งอย่างลึกซึ้ง แอนเข้าใจแล้วว่า หัวใจที่รักอย่างอิสระจะไม่ทุกข์ และเมื่อใดก็ตามที่เรารักโดยไม่ยึดติด เราจะได้พบความสงบและความสุขที่แท้จริงภายในหัวใจของเราเอง